โอ้ได้หยังมาแม่กินน้อมื้อนี้คือจังเต็มผ้าโอโตโกอยู่แท้ กินอันใดแน่มัน ต้มเนื้อตัวนี้
มีป่น เออต้มเนื้อต้มเนื้อกับ
เอาป่น
ต้มเออต้มเนื้องัวกับป่น กินได้หลาย
อืมยังแซ่บเลยล่ะเอ้ยมากินน้ำยายเด้อลูกหลานเลย
แซ่บก็กินได้หลาย เผ็ดบ่นั่น ป่น
เผ็ดอยู่จำไม่น้อยเอา
เออจำน้อยๆเอาอย่าไป จำหลาย
จำไว้มันติดหลาย อืมต้มมาคือต้มเกลือดีเลยวะ
มีแขวยำน้ำเขาบ่น้อ
นี่อยู่สองเหลี่ยม
ต้มไปเปื่อย จั่งยำได้วะ
เปียอยู่นี่เขาต้มให้เปียอยู่
ต้ม <laughs> มาเด้อมากินข้าวนำคุณยาย ต้มงัวกับ ป่น
เอาเขากำหนึ่งเขากำ
อืมข้าวก่ำก็มีข้าวก่ำ กินเป็นบ่น้อข้าวก่ำ
มันเป็นอยู่ ลูกหลานสิกินเป็นคือยายว่าซั่นล่ะ
แซ่บบ่ซดน้ำ
ครับ
แซ่บก็ซดได้หลาย
คนก็แซ่บอยู่มันเผ็ดจำหลายบ่ได้
อืม ค่อยๆจ้ำไปค่อยๆอันนี้ไปเดี๋ยวมันเผ็ด เดี๋ยวมันแสบท้องอีก ค่อยๆ อ๋อเสียงสดน้ำจะแสบแท้
แซ่บเนาะเว้ย
เพิ่นน่ะ มันแสบ มันโดนได้กินต้มงัว
มันโดนนี่กินทีนึงก็แซ่บ
เอ้ยเสียงสดน้ำ
อยากน้ำยายบ่
น้ำลายไหลเลยน้ำลายไหลเลย คุณนะ
คำ
ขอบคุณที่สำหรับ เข้ามาเยี่ยมชมคุณยายนะครับ ให้คุณยายกินข้าวต่อก่อน ขอบคุณนะครับ